ปาล์มมี่พลัสครับ ที่สามารถเอามาใส่ดินเฮา จากเฮาเคยว่ามันลดต้นทุนครับ แต่ว่าผลผลิตมันได้หลาย
สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัทปาล์มมี่พลัสจำกัดได้มาลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้มาหาลูกชายชื่ออะไรคะ รายงานตัวด้วย
เคนครับ บ้านกลางนา
บ้านกลางนา
ครับที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ โอ้โห สุดยอด
วันนี้มาเจออาจารย์แม่ก็คือดีใจมากครับ
ว้าว
ปาล์มมี่พลัส
เอาคุณพ่อคะ รายงานตัวด้วยค่ะ
เดี๋ยวทดลองก่อนนะครับ
พ่อเก้า พ่อเก้า
ครับ พ่อเก้าครับ
ครับ
เราจะลองใช้ของคุณ
ปาล์มมี่
ปาล์มมี่พลัส
ปาล์มมี่พลัสครับ
สุดยอด
เดี๋ยวจะดูนะครับ เดี๋ยวมันผลผลิตยังไงก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ของ
เนาะ ปีนี้เนาะ
พี่เคนครับ ปีนี้นะแน่นอนครับ พืชข้าว พืชไร่ อ้อย ไร่มัน ไร่อะไร ดูก่อนนะครับ มาดูที่นี่นะครับ
ว้าว เป็นแปลงสาธิต
แปลงสาธิต
ที่ไหนเอ่ย
แปลงสาธิตที่นาของเสี่ยเคนครับ
โอ้โห นี่หน้าตาเสี่ยเคนเป็นยังไง
มาตัวเองนะครับ
เป็นผู้บริหารสูงเลยนะคะ
เดี๋ยวของที่จะลงอยู่ก็อีกไม่นาน
เดี๋ยวมาดูข้าวงาม
มาดูข้าวงามปีนี้แน่นอนครับ
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ใช่
ปลอดสารพิษ พิชิตความยากจน
ใช่ ใช่
สุดยอดเลย
ครับ
นะคะ วันนี้ยินดี
โอเคครับ
ที่สำคัญของเราไม่มีเคมีด้วยนะคะ
ครับ
โอเค